สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel บรรยากาศอยู่โรงเรียนพี่น้อง มื้อนี้แม่ซีม่อนก็มาพาลูกมาเล่นโรงเรียนวันสุดท้ายแล้ว ประเทศ netherlands ก็ประกาศล็อกดาวน์แล้วพี่น้อง 3 อาทิตย์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ 14 มกรา แม่ซีม่อนก็เลยมาถ่ายคลิปวิดีโออยู่โรงเรียนให้เบิ่ง โรคระบาดหลายๆก็ล็อกดาวน์พี่น้อง ดูแลสุขภาพสุผู้สุคนเด้อจ้า เป็นไปได้ก็บ่จำเป็นก็อย่าออกนอกบ้านเด้อพี่น้อง อยู่แต่ในบ้านกินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กินเด้อจ้าเด้อ <laughs> คลายเครียดขำขันคือเก่าพี่น้อง ล็อกดาวน์ทุกสิ้นปีทุกครั้งพี่น้อง แม่ซีม่อนก็บ่ได้ไปไสดอก ก็เฮ็ดแต่งานคือเก่า ก็เลยมาบรรยายเบิ่งซีม่อนกับแฟนหน้าถีบจักรยานแล่นเล่น สนุกสนานเฮฮา หน้าโรงเรียน วันสุดท้ายที่จะบ่ได้ไปโรงเรียนอีกต่อไปแล้วพี่น้อง <laughs> จะโศกเศร้าก็จะโศกเศร้าแล้วพี่น้อง บางหม่องก็ปิด หม่องร้านอาหารก็บางหม่องก็เปิด แต่ว่าร้านโชว์ฟงเสื้อผ้า แฟชงแฟชั่น ร้านอาหารเปิดได้อย่างเดียวกับร้านช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งนะพี่น้อง คลิปแม่ซีม่อนก็จบคือเก่าแล้วจ้า บ๊ายบาย